สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม World of Tanks กับผมโลกินะครับ วันนี้เราจะมาดูรถถัง Tier 8 Premium ของจีนนะครับ รถถัง Type 59 ความทนทาน 1,300 นะครับ น้ำหนัก 36 ตัน แรงเครื่อง 520 แรงม้า ความเร็วสูงสุด 56 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความเร็วการเลี้ยว 46 องศาต่อวินาที เกาะตัวถังนะครับ ด้านหน้า 100 มิลลิเมตร ด้านข้าง 80 ด้านหลัง 45 นะครับ เห็นว่าด้านหน้า slope นะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถ รับการโจมตีจากกระสุนระยะไกลได้ไม่มีปัญหานะครับ ส่วนเกราะป้อมปืน 200 ด้านหน้า 130 ด้านข้าง แล้วก็ 60 มิลลิเมตรด้านหลัง ด้านหลังนี้ค่อนข้างเรียบเลยนะครับ ถ้าเกิด เรามีโอกาสยิงรถถังด้านคันนี้จากด้านหลังก็หลังป้อมปืน หลังเครื่องยนต์ไม่มีปัญหาแน่นอน ถังน้ำมันอยู่ด้านหน้านะครับ เพราะฉะนั้นการถูกยิงจากด้านหน้าบางทีอาจจะทำให้เราติดไฟได้ระวังกันด้วย ความเสียหายเฉลี่ยต่อนัด 188 ถึง 313 นะครับ การเจาะเกราะ 136 ถึง 226 แต่ว่าจะสูงขึ้นไปอีกถึง 301 กับกระสุนพรีเมียม APCR อัตราการยิง 6.9 นัดต่อนาที ความเร็วการ reload นะครับ 7 วินาที 7.34 วินาที ความเร็วการหมุนป้อมปืน 46 องศา ส่วนระยะการมองเห็นกับระยะวิทยุก็พื้นฐานของ tier 8 ครับ ระยะการมองเห็น 380 ระยะวิทยุ 600 เรารู้ status พื้นฐานของรถถังคันนี้แล้ว เพราะฉะนั้นก็เข้าสู่ replay กันเลย ครับ ก็เข้าสู่การรบแบบเผชิญหน้า แผนที่หมู่บ้านทะเลสาบหรือว่า Lake View ในชื่อภาษาอังกฤษนะครับ เรามาดูกันเลยดีกว่าว่าความสามารถของเจ้า Type 59 สามารถทำอะไรได้บ้าง แมตช์นี้เป็นแบบ random นะครับ ผมไม่ได้platoon กับใครเลย มาดูกันดีกว่าว่าเราจะสามารถ สร้างความเสียหายได้เยอะแยะขนาดไหน
开始行动。
รถถังคันนี้นะครับ มีความคล่องตัวสูง เราสามารถใช้เป็น รถถังสนับสนุน หรือว่ารถถังตรวจการได้นะครับ หรือเรียกง่ายๆว่า Scout นั่นเอง เราสามารถทำหน้าที่ของ light tank ได้ สำหรับรถถังคันนี้นะครับ มี ตัวถังค่อนข้างเตี้ย สามารถหลบหลีกการตรวจจับของศัตรูได้ดี ให้ระวังถูกโจมตีจากด้านข้าง นะครับถึงแล้ว ด้านหน้าเป็น WC 131 นะครับ รถถังของจีนเหมือนกัน Tier 7นะครับต่ำกว่าเรา1 tier โดนไปหนึ่งนัดที่ตีนตะขาบ ถ้าเกิดเราสามารถสร้างความเสียหายพร้อมกับ โจมตีทำลายตีนตะขาบโดยพร้อมกันนะครับจะเป็นประโยชน์มากแต่ถ้าหากว่าเราเจอรถถังที่เกราะหนามากๆเนี่ยแล้วปืนเราไม่สามารถเจาะเกราะได้จริงๆให้ยิงตีนตะขาบเข้าไว้ครับแล้วรอเพื่อนเราจัดการ สำหรับปืนจีนอย่างที่บอกครับไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่นะฮะยิงระยะไกลอาจจะ วืดได้นะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเลนกลางเพื่อนเราส่วนใหญ่ เข้าไปในเมืองนะครับโซนเมือง FCM ขวาง ออกมาแล้วครับ FCM 50T รถถังพรีเมียม tier 8 ของฝรั่งเศส ว่าเขาจะออกมา ครับ เรายิงพลาด น่าจะถูกยิงมาจากบริเวณตรงนั้นแต่ว่าเรายังไม่เห็นยิงนะครับเรายังไม่เห็นว่า รถถังที่ยิงมาคืออะไรอ๋อ AMX นะครับ40เป็น Tank Destroyer หรือว่ายานเกราะพิฆาตรถถังของฝรั่งเศส ศัตรูยึดธงนะครับ เราต้องรีบเข้าไปช่วย ทีมของเราในเมืองให้เร็วที่สุดเพราะว่า ดูเหมือนว่าศัตรูจะอยู่ในนั้นเยอะพอสมควรเลยทีเดียว มีคนปิงแมปครับส่วนของ E2 ถ้าเกิดในกรณีที่เราอยู่ในเมืองกันเยอะๆเนี่ยแล้วฝั่งหนึ่ง ถูกโจมตีอย่างหนักจนแพ้นะครับ ถ้าจะชนะเนี่ย รถถังที่อยู่ในเมืองทุกคันนะครับต้องพร้อมใจกันไปยึดธงนะครับแต่ถ้าเกิดยึดช้าไปเนี่ยศัตรูจะมาโจมตีเราจากด้านหลังได้อันนั้นนัดพลาดครับนี่ฮะคันที่ยิงเรา AMX A446 เปลี่ยนพื้นที่ครับ T71 ตรงนี้ขวางพอดีเลยไปไม่ได้ด้วย ก็ต้องขยับไปหน่อย ครับออกมาได้แล้ว ดูเหมือนว่าเราจะอยู่เลนนี้อยู่คนเดียวครับไม่มีใครมากันเราเลย ยิงได้ไหม ยิงได้ไหม FCM 50T 1นัด257 damage มาตรฐานนะครับ ของเรา ประมาณ250 ยักษ์แพนเทอร์ครับยิงเราหนึ่งนัด โดนเพื่อนเรายิงครับ เมื่อศัตรูถูกมองเห็นจากเรานะครับ เพื่อนเราสามารถยิงเขาได้ ที่2 contact เรา
我们已停止移动，允许射击。敌方战车被击毁。
เรียบร้อย ดูเหมือนว่า ในทางของศัตรูจะไม่เหลือใครครับ เพราะว่าทีมส่วนใหญ่ของเขาได้ขึ้นไปข้างบนหมดแล้วเหลือ อาร์ตี้
发现目标。
ยิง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 ครับพลาด สำหรับอาร์ตี้นะครับ เราจัดไปเลยกระสุนระเบิดแรงสูง สำหรับกระสุนระเบิดแรงสูงนะครับ จะได้ผลดีกับยานเกราะที่มีเกราะบางอย่างเช่นพวกอาร์ตี้ นัดหนึ่ง ระเบิดสวยงามครับแต่กี้น่าจะเป็นรางกระสุนระเบิดนะฮะ สำหรับ patch ใหม่นี้รถถังที่ถูกยิงรางกระสุนระเบิด สามารถป้อมปืนหลุดออกมาจากตัวถังได้ครับ เป็นภาพที่สวยงามน่าดูชมเลยทีเดียว ถ้าเกิดใครสามารถ ammo rack นะฮะของศัตรูได้ วิ่งยิงเข้าไปเรียบร้อยครับหนึ่งนัด AMXAC46 วิ่งเข้าไปในเมืองครับ ดูเหมือนว่าในเมืองเรา จะแพ้ครับ แต้มตอนนี้นำอยู่ 10-9 ครับ มีรถถังเลือดน้อยนะครับ2คัน ทำยังไงก็ได้ครับ พยายามทำให้รถถังศัตรูเหลือน้อยที่สุด ซึ่งเป้าหมายแรกก็คือ KV-1S ครับ ไม่ต้องสนใจคันอื่น ยิ่งศัตรูน้อยลงเท่าไหร่ยิ่งดีครับ จะทำให้ความได้เปรียบอยู่ในทีมเรามากขึ้น คันที่2 IS-2 ครับ กระสุนพรีเมียมไปเลย
敌人的装甲被摧毁了。
อย่างตะกี้เท่าที่เห็นนะครับ Jagdpanzer 4 นะครับ พยายามลอกหลังเรา นัดแรกเด้งออก
好像击穿了。
เดี๋ยวจะหยุดวิดีโอไว้ตรงนี้แป๊บนึงนะครับอย่างที่เห็น
发现目标。
นัดแรกที่เรายิงนะครับ ดูเหมือนว่าจะเข้าไปบริเวณ Space Armor นะฮะของป้อมปืน ทำให้เขาไม่ได้รับความเสียหายเลยเลย และอย่างที่เห็นครับ ปืนนี้มันดูสั้นๆ ป้อมๆ สันนิษฐานได้ว่าเป็นปืน 105 มิลลิเมตรนะครับ Howitzer เป็นปืนที่สำหรับยิงกระสุนหัวระเบิดแรงสูงนะครับ อัตราการเจาะเกราะต่ำมาก ซึ่งไม่รู้อะไรโดนใจให้ Jagdpanzer 4 คันนี้นะครับ ใช้ปืน 105 มิลลิเมตร มาดูต่อไป ส่วนตอนนี้นะครับ ทีมเรานำอยู่ 13-12 ต่างกันแค่แต้มเดียวครับ เราต้องการกำจัด คันนี้ Jagdpanzer 4 คันนี้ให้ได้ เพราะฉะนั้นเราจะยิงกระสุนพรีเมียมใส่เขาทุกนัดเลย เกราะด้านหน้าของ Panzer 4 นะครับ Panzer อ๋อไม่ใช่สิ เกราะด้านหน้าของ Jagdpanzer 4 80 มิลลิเมตรครับ เราอัด APCR ไปเลยครับ
目标锁定解除，
นัดที่1
一侧履带被击中，
244
目标被击中。
ชนอีก21 damage แจ็คสันมายิงเราพลาดนะครับนัดที่2เข้าไปเรียบร้อย
打得好！
เขายิงกระสุนของระเบิดครับเราไม่กลัวนัดที่3ต่อ
我们把目标干掉了。
จะเห็นได้ว่า เราคนเดียวยิงทำลายรถถังไปทั้งหมด6คันนะครับยิ่งเราอยู่ในเกมนานเท่าไหร่เนี่ยจะยิ่งสามารถสร้างความแตกต่าง สำหรับระหว่างความพ่ายแพ้กับชัยชนะนะครับมากขึ้น ไม่ใช่ว่าเราพุ่งไปนะครับถือว่าเราเป็นรถถังที่เร็ววิ่งเข้าไปหาดงศัตรูนะครับแล้วก็ถูกยิงตายตั้งแต่นาทีแรกของเกมอันนั้นก็ไม่ใช่เรื่องนะฮะ ถ้าเกิดอยากจะเล่นแล้วได้ชัยชนะจริงเนี่ยเราต้องพยายามเอาชีวิตรอดแล้วก็สร้าง damage ให้ได้มากที่สุด นะครับ ยังไงก็ ถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์หรือว่า ดูแล้วเพลิดเพลินยังไงเนี่ย ให้ Thumb up ให้วิดีโอผมด้วยนะครับมันช่วยช่องได้มากเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็กลับมาพบกันใหม่ กับรีวิวเกม World of Tanks ในรถถังคันต่อไปในครั้งหน้าครับ